เรานะคะให้กับวง HAPPYTAIL ค่ะ
อ้าว สีแดงไม่อยู่ แซวนะ สวัสดีค่ะ เคยเห็นโกโจสาวน้อยเวทมนต์ปะ สวัสดีค่ะ พร้อมเดินจากกันหรือยังคะ ไหนใครพร้อมสนุกแล้วขอเสียงหน่อยค่ะ วันนี้ก็เปลี่ยนลุคกันนะครับว่า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ขอเป็นสาวสวยในดงหนุ่มๆ เวจิคือสตาร์โกโคอิโนมาโฮ ความรักฉันเหมือนกับมนต์บันดาลแต่รักของดังในใจไม่เคยเลือนลาง สวัสดีค่ะทุกคน พร้อมสนุกกันหรือยัง เข้าใจอาการนี่คืออะไรไม่เข้าใจทำไมคิดถึงเธอ ไม่เข้าใจทำไมชอบฝันละเมอเพ้อถึงเธอทุกวัน ก็เพราะเธอมาทำให้ใจฉันสั่นไหวก็เพราะใครละมาทำให้แค่มองตาโอ้ยเธอแหละที่มาคอยปวดหัวใจ เสียงในใจฉันที่มันก้องดังสั่นสั่นเวทมนต์ที่ทรงพลัง ให้ฉันบอกกับเธอตอนนี้ HAPPYTAIL แปลงร่าง โดลีลาลาลาโดลีโดลาลาชอบที่นี่นะอยากให้ทำยังไงล่ะ พี่มีสกิลาคือพี่พลังลาคุณเทียความรักฉันเหมือนกับมันมันบันดาลแต่ว่าต้องรักในใจไม่เคยเลือนลางจากไปอยู่ภายในดวงใจขออีกมากมาย เวทมนต์ที่เป็นเหมือนดังปาฏิหาริย์นิยามคำว่ารักฉัน หัวใจที่เต้นดังโครมครามที่ทำเมื่อยามได้พบเธอ แม้เราห่างกันสักเท่าไรจะฟ้าไกลก็จะไปเพื่อพบเจอเธอ เป็นดังฝัน ยามหลับทุกคราสาวน้อยน่ารักที่พยายามออกวิ่งไปตามเส้นทางที่ไกล ออกไปแต่จะไม่ยอมแพ้ ขอได้ไหมหัวใจของเธอนะ โดลิลาลาโดลิลาลาลาชอบที่นี่นะจะให้ทำยังไงล่ะโตที่โต โตโตเธอ รักเธอจริงๆความรักฉันเหมือนกับมนต์บันดาลไม่ว่าต้องรักในใจไม่เคยเลือนลางจากไปอยู่ภายในดวงใจของอีน้ำมา เมื่อมองฟ้าไกล หมู่มวลเลื่อยลอยลงไป เหมือนใจของฉันเลยช่วยบอกมาที่ฉัน
ผมได้ไหมครับ
ฉันขอทำ
ขอทำตามหัวใจ ดวงน้อยๆดวงนี้นะครับ
ได้อี
เย้ จบลงไปแล้วนะคะ เป็นไงคะสนุกกันไหมคะทุกคน
สนุกมาก
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมขออีกทีขออีกทีสนุกกันไหมคะ เยี่ยมมาก
น่ามา
ชื่นใจ
ยอด
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม อ่ะเดี๋ยวพวกเราแนะนำตัวกันก่อนละกันนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะพวกเรา
HAPPYTAIL อ่ะเริ่มจาก
สุดหล่อครับ
สุดหล่อคะก้าว
แนะนำตัวหน่อยฮะ
วันนี้ก็จะเลิกลักกันนะครับเนี่ยก็ต้องพูดครับสิคะ สวัสดีค่ะลูกหมี HAPPYTAIL สีม่วงแจ๊สไทยเพอร์เพิลครับ
ลูกหมี
สวัสดีค่ะแล้วก็ครับงงมาก
อ่ะหลังจากมีหนุ่มหล่อไปแล้วก็ต้องมีสาวน่ารักบ้างนะ
น่ารักจัง
สวัสดีค่ะอายุมู HAPPYTAIL สีชมพูคีราคีราพิงค์ค่ะ
อายุมู กลับมาที่ หนุ่มหล่อ
สุดๆ
สุดๆแน่นอนนะคะ
ปู
พูดเองแล้วก็เขิน
ว่าไงจ๊ะ baby
วันนี้เป็นแบบมินิโกโจนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนแฟรี่ HAPPYTAIL สีเหลืองโมมิจิคีโร่ค่ะ
เตี้ยจังอ่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ โนบาระที่สูงที่สุดในตอนนี้นะคะ มามี HAPPYTAIL สีเขียว โคเวอร์กรีนค่ะ
มา
มียูตะแล้วก็ต้องอุ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
อย่าอย่าเก่งมากครับ มันมันเสี่ยว มันเขินเขา
แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ เราจะไม่บอกว่าเราเป็นใคร
เอาเอา
ก็สวัสดีนะคะ
เอา
เอาใครเนี่ย
มาจี HAPPYTAIL สีน้ำเงิน
คอสติคอบอ
สีก็
เล่นมากอ่า
ลืมลืม
สงสงสัยแบบเอ้ย ช่วงนี้แบบว่าวิญญาณลืมแล้ว แบบว่า เอ้ย ลืมที่เกิด
เฮ้ยนี่เธอเริ่มลืมหลงลืมความทรงจำแล้วเหรอ
ลืม ช่วงนี้นอนน้อย
ค่ะ ขอขออีกทีได้ไหมคะ สรุปยังไงคะ
ค่ะก็มาจี HAPPYTAIL สีน้ำเงินคอสมิคคอบอลค่ะ
โอเค หลังจากที่แนะนำทุกคนไปแล้ว
ใช่อ่ะ
หวังว่าทุกคนจะจดจำพวกเราไว้ในใจ
จำจำกันได้หรือเปล่า
ด้วยนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาแสดงเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า
คุยเพลงอะไรคะพี่พาลี
เป็นเพลงแบบ summer summer
โอ้โห
ต้อนรับ winter
ชุด summer มาก
summer ต้อนรับ winter
summer summer แค่ดูชุดก็ summer แล้วไปกันเลยดีกว่านะคะ
มีใช่อ่ะโอเค ไปพบกับเพลง Treasure เลยค่ะ
เย้
เย้
ลองฟังฉันเพราะจากใจมีอะไรที่ฉันต้องตามหาให้เจออยู่แน่นอน ที่ในหัวใจจะเท่าไร แล่นเรือคุณทยานมุ่งไปตามที่หัวใจที่ต้องการแต่มันมองเราไป ที่ฉันตามหาที่มา ในดวงตาคุณนั้นวิบวับมองดูสิฉันสมบัตินั้น และความฝันโอ้ ฉันเป็นประกาย แม้ว่าจะมีเมฆฝนมาเพียงใดเพียงแค่เราไม่ยอมแพ้เชื่อมันข้างใน มันก็นั้น ต้องเจอวันอาเซนดูเรคาคาโรนิอา
เย้ ลิโกะไปแล้วคะ หัวหลุดเหรอคะ
นี่เขาหนักหัวมาก
เต้นจนเสื้อหลุดลุ่ยไปหมดแล้วคะเนี่ย
ตอนนี้หัวทุกคนคือ
แต่ละคน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ผมไม่รักดี
โกโก
คือแบบ
โกโจคะช่วยด้วยค่ะ
โอ๊ย ให้ให้ฝั่งนู้นก่อนเลยค่ะ ฝั่งนู้นก่อนค่ะ
ผมผมตอนนี้ผมไม่รักดีสุดๆไปเลยครับปู
เออ ต้องแบบต้องนับถือทุกคนแบบเอาจริงๆเนี่ยเป็นอีกครั้งที่ได้มางานคอสเพลย์
อ่า
แล้วเราก็คอสเพลย์มากันด้วย
ใช่ คอสเพลย์เป็นซะด้วยสิ
เออ ใช่ ต้องบอกเลยว่านับถือทุกคนที่แบบมาทำกิจกรรมคอสเพลย์แล้วขึ้นเวทีแบบ cover dance อะไรอย่างเงี้ยหรือ free stage อะไรอย่างเงี้ยคือแบบหุ้ยคอสไปด้วยเต้นไปด้วยเนี่ย
ใช่ เขาทำได้ยังไงโดยที่วิกไม่หลุด
มันเหนื่อยมาเออพวกคุณทุกคนแบบสุดยอดอะ
จริงค่ะจริง
สุดยอดมากเลยครับ
จริงครับ
ดูดูเหมือนไม่จริงใจ ดูเหมือนชมแบบไม่จริงใจจริง
อ่า อันนี้คือชมจริง
จริงๆ
ชมจริงแล้ว
เนี่ยเห็นไหมเวลาแฟรี่พูดอะไรต้องแบบต้องอ้อนวอนให้เชื่อ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าปกติเป็นเด็กเลี้ยงแกะ
ไหนลองอ้อนวอนไหนลองอ้อนวอน
เชื่อเชื่อเถอะอันนี้อันนี้เชื่อนะ
เชียร์เชียร์เชียร์
ไปเวไปเวหน้าเศร้าซะแล้ว
อันนี้คือความจริงเชื่อเธอนะคะ
เออ เพราะฉะนั้นเออรอบนี้คือเรามีกิจกรรม คือเราอะมาคอสเพลย์เป็นกิจกรรมคอสเพลย์ในงาน
อะไรคะ อ่าใช่แล้วค่ะ
เออ Anime Event Thailand รอบนี้เราก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนร่วมสนุก
เฮ้ยอะไร
ข้างหน้า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
กิจกรรมนี้นะคะจะมีผู้ผู้โชคดีทั้งหมดกี่คนเอ่ย
ห้า
ห้าคนเท่านั้นนะคะ
ใครจะเป็นผู้โชคดีของเรากันนะคะพี่แพรรี่
ใช่กิจเอาบอกกติกาก่อนง่ายๆ
อ่า
เดี๋ยวเราจะให้ member ออกยืนออกมายืนข้างหน้าแบบจิดนึงแล้วก็ให้ทุกคนทายว่าคอสเพลย์เป็นตัวละครชื่อว่าอะไร
English please.
ค่ะ
English please. For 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 Japanese.
มันแบบ เขาไม่ได้ตั้งใจฟังเราเลยดูนิฮงโกะดูนิฮงโกะตรงนั้นสิ
日本日本日本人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 
เอ้ยนิฮงนิฮงจินนิฮงจิน ยังไม่รู้ตัวซะด้วย
เรามีฮงจิ้นด้วยนะคะทุกคน
อย่านินทาเขา อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยดีกว่า
อ่ากิจกรรมมีมีอะไรคะมีอะไรคะ
กิจกรรมคือ เดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงสามให้ทุกคนนะเอามือจับติ่งหูไว้
จับติ่งหู
เออ
อย่าโกง
จะ
เรายังไม่บอกเรายังไม่บอกรางวัล
นะอย่าโกงนะ
เพราะว่ากลัวบอกไปแล้วไม่เล่นกัน
เดี๋ยวนะ
ให้เล่นให้ได้ก่อนแล้วค่อยค่อยขึ้นมา
แก้หมูแก้หมูแก้หมู
ติ่งหูติ่งหูจับติ่งหูกันเอาไว้นะคะ
จับติ่งหู นับ หนึ่งสองสามแล้วก็ยกขึ้นมาเพื่อตอบนะคะอ่ะคนแรก เออคนแรกออกมา
ใครใครใคร
ดูไว้นะคะดูไว้นะคะ
ใครกันนะ
คอสเพลย์เป็นใครกันนะอ่ะเอาแล้วนะ
สวยๆแบบนี้
จับนะ พร้อมหนึ่งสองสาม
สองสาม เออเสื้อขาวเปล่าเราเห็นเสื้อ
ขอเชิญค่ะ ขอเชิญตรงนี้หน่อยค่ะ
เชิญเชิญค่ะ
ตัวละครนี้ชื่อว่า
ใครคะเป็นใครคะ
โอริโมโตะริกะครับ
เฮ้
โอ้
ย
มาทั้งชื่อและนามสกุล
ยเก่งมาก
โอเคค่ะ อยู่อยู่อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่แถวๆนี้ไว้ก่อนนะ
ยอดอยู่ตรงนี้กันนะคะอยู่ก่อนรับรางวัลนะคะ
ไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหน
เออเอาโอเค
อ่า
คนต่อไปขอเชิญค่ะ
คนต่อไปนะคะ สาวน้อยน่ารัก
สาวน้อยน่ารักที่พยายามทุกคนอ่ะจับจับติ่งหูจับติ่งหู
ที่พยายาม จับกันเอาไว้จับกันเอาไว้
จับกันเอาไว้นะคะ อ่ะหนึ่งสองสาม
อุ้ยไกล
อุ้ย อุ้ย
ไกลอะ
ไม่
ไปไหน
อ้าว
อย่างนี้แม่ชี
ไปซะแล้วเหรอ
เขาเขา
มาไหมมาไหม
เจ้าแล้วนะได้นะ
มาเร็ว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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
แม่ชีแม่ชีมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ได้ไหมได้ไหม
มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาเร็ว
มีสาวสวยเดินมาหาเราอ่ะ
อุ้ยสวยมาก
พวกเราก็
เฮ้ยเราเราสองคนนี่มันก็หล่อกันกันเนี่ย
พวกเราก็ตาดีซะด้วยสิ
เฮ้ยเฮ้ยสาวสวยเดินมาหาเราเฮ้ย
หนูหนูขอแยกหล่อ
เก็บไว้ไอ้หนุ่มเก็บไว้
หนูขอแยกหล่อด้วยได้ไหมอ่ะ
เอ้ยอย่าอย่า
ถอยไปลูกสาว
พื้นที่ ขอขอคน
อ่า
ขอพื้นที่หน่อย
ขอคนเตี้ยมีพื้นที่หน่อย
ขอเข้ามาตรง
วันหนึ่งวัน
ขอ
นี้หน่อยนะ
หนึ่ง
ขอตรงนี้หน่อยค่ะ
คะ
อ่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตัวละครนี้ชื่อว่าอะไรคะ
ไม่รู้ค่ะ
แย่แล้วมีมีใครอยากจะเป็นพายกระซิบ
มีใครเป็นพายกระซิบ
มีใครอยากเป็นพายกระซิบ
มีใครบอกได้บ้าง
ไหมคะ อุ้ยมีคนบอกค่ะมีคนบอกอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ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 
จิโกะ
อ่าลิโกะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะ ลิโกะอาคาไนนะคะขอขออยู่ตรงนี้ก่อนนะแป๊บนึงนะ
เราอยู่ตรงนี้ก่อนนะเรามีรางวัลมีรางวัลให้
คนต่อไป
คนต่อไป
ไป
ไปเลยสุดหล่อ
นะคะ
คนขี้แคะ
สุดหล่อสุดหล่อ
อุ้ยอุ้ยมีคนยกมืออยู่แล้วตรงนั้นนะคะ
สุดหล่อ เอออ่ะตามตามกติกานิดนึงโอเคอ่ะจับติ่งหูจับติ่งหู
จับจับติ่งหูเอาไว้แล้ว
อย่าโกงนะอย่าโกง
อ่ะ
หนึ่
นะ
งสอง
สองสาม
เขายกได้ก่อนจริงๆด้วยอ่ะ
เออเก่งมากค่ะชื่ออะไรคะชื่ออะไร
เก่งมากเลยอ่ะ
มาพร้อมธง Attack on Titan มาค่ะมาค่ะ
เออ
อุ้ย
โอ้ย
โอเคสีอยู่ตา
ถูกต้องค่ะ
อยู่อยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงนี้ก่อน
อ้าวอ้าวอ้าว
น้องยูตโร่เดี๋ยวเราหล่อเท่เหมือนกันนะคะพี่แพร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนนะคะมีรางวัลให้มีรางวัล
ใช่
รี่
ให้
ใช่อ่ะ คนต่อมา ไปเลย สาวสวยเออสาวสวยสาวแซ่บคนสุดปัง
สาวสวยคนนี้ชื่ออะไรกันนะ
โอเค จับติ่งหูจับติ่งหู
จับติ่งหูจับติ่งหู
หนึ่งสองสาม
อุ้ย
พี่เสื้อเขียวเขียวนะคะ
พี่เสื้อเขียวพี่เสื้อเขียวพี่เสื้อเขียวเลยค่ะ ตัวละครนี้
ชื่อว่า
ชื่อว่า
โนบาระครับ
ถูกต้องค่ะ
นะคะคนสุดท้ายของเรานะคะ
คนสุดท้ายแล้ว คนสุดท้ายแล้วนะ
คนหล่อเท่
จับติ่งหูจับติ่งหูกันไว้นะคะทุกคน
สุดหล่อคนนี้ มันหล่อขนาดนี้มันยังจะตอบผิดอีกเหรอ อ่ะนับนับ
อ่ะหนึ่ง
นับเร็ว
สองสาม
อุ้ย
คนเสื้อน้ำเงิน
มองไม่ทันเลย
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงิน
เสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงิน
ขอเชิญค่ะ ขอเชิญ
โอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชรา
โคโจไซโตรุ
เออ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
แต่แต่เหมือนผู้โชคดีเราหายไปไหนหนึ่งคน
ไปซะแล้ว
เอายังไงดีหรือว่าเราจะอีกรอบไหมคะ
ไป
ตอบแล้วสิ
เอา
เอางี้งั้นถามว่าเรื่องเรื่องนี้
ถามว่าไม่ อ่า
ทุกคนมาจากเรื่องที่ชื่อว่าเรื่องอะไร เอออ่ะจับติหูจับติหู
เออ หนึ่ง
สอง
สองสามอุ้ยคนนี้คนคนสาว
อุ้ย
สาว
สาวน้อยน่ารัก
สาว สาวน้อยน่ารัก
ใส่ที่พลาดก็ไม่เป็นไรนะคะ
ในที่สุดเธอก็พยายามได้แล้ว
จากเรื่องกิมสุไทเซนค่ะ
ถูกต้องค่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อน
โอเคสำหรับห้าคนนี้นะคะ จะได้รับรางวัลเป็น
เป็น
ลูกชาเมะ
ชามิใช่แล้วนะคะ
สิทธิกับชาเมะกับ member คนใดก็ได้นะคะเดี๋ยวตอน
ใช่ ไม่ไม่ไม่กับคนที่ตอบคำถามของ
ใช่ อ๋ออ๋อ
ถูกใช่
ใช่
อ๋อคุณจำได้หรือเปล่าว่าคุณตอบใครอ่ะ
คนที่ตอบคำถาม
เออเดี๋ยวเรา
จำกันได้หรือเปล่า
เออเราแบบนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวเวลาบูธนะคะ วันนี้สี่โมงครึ่งเจอกันที่บูธนี้เลย
ใช่
ตรงนี้เลย
ได้นะคะ
มาถ่ายรูปด้วยกันได้ โอเคหลังจากนี้เรายังมีความสนุกมามอบให้กันอีกด้วยเพลงพิเศษของเรา
จำหน้าไว้แล้วนะ ใช่ ก็ต้อง อ่าต้องมอบเวทีให้กับสามคนของพวกเราจริงๆนะคะ
ตัวตึงอ่ะ
โอ้โห
ตัวตึงมากเลยอ่ะ
และจะได้ยืนอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อ
ตัวตึงจริงค่ะ
โอเค
สักที
ให้พี่สาวเราอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อไปนะคะ
สาวสวยท่ามกลางหนุ่มหล่อ เฮ้ย ความฝันเธอเป็นจริง หนุ่มหนุ่มล้อม ทุกคนแบบขอเสียงกรี๊ดดัง ๆ เลยนะโอเคป่ะพร้อมนะ
ยัง
ยัง
อย่าไป
พร้อมพร้อมพร้อมค่ะพร้อมค่ะ
เอาก่อน แล้วเพลงมันก็เข้ากันกับ character ซะด้วย
อย่าขำนะ
難しい佇まいのよりももっとスイートな愛を感じてたいの。いいの悪いの見た目じゃないおとなしいそんなこと騙されるよ。 Be alright 今は only にお任せ。 Be alright 君はどっちがいい。大切なことはそう見えないの。そうこれはさ乗っていこうよ。きっときっと終わらないからさ。手をで振り回してまだまだ行くよ。そうこれはさもっと騒いできっときっと終わらないからさ。手をで振り回してもっとそばで楽しみたい君と。
โอ๊ยเขินจังเลยยังอยู่ท่ามกลางหนุ่มหล่อ
น่ารัก
ต่อไปเพลงสุดท้ายแล้ว มาสนุกกันค่ะ
สนุกกันให้เต็มที่เลยนะ
เพลงนี้ใครเต้นได้เต้นด้วยนะคะ
อะไรที่ฉันได้รู้ในใจของฉันจู่ๆก็มีเธอเข้ามาแค่ยังไม่ดีสดใสทันตาวันที่เวลาก็พัดสลายไปใจของฉันไม่เคยรักใครขนาดนี้ทุกครั้งที่หลับตาก็เห็นหน้าทันทีมันเหมือนแบบนี้นั้นฉันจะไม่ไหว แต่ใจมันล ลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอคอยฉันเหงาทุกทีเมื่อเธออยู่ใกล้ๆไม่รู้ตัวบ้างไหมเธอนั้นมีต่อหัวใจแต่มองเธออยู่เรื่อยไป Cause you know you are like my sunshine เก่งมากไม่วันไหนที่เราไม่ได้เจอกันในใจของฉันก็อยากจะพบเธออ่ะ ต้องเสมอว่าเธอเป็นยังไงจะเป็นจะมีเตยแบบกันหรือว่าลายเพราะเธอคนนี้หล่อเกินครับหล่อเกินทำให้ฉันเสียอาการห่างเธอไม่ได้สักทีเพราะเธอคนนี้ทำให้อยู่ในหัวใจ ใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอคอยฉันเหงาทุกทีเมื่อเธออยู่ใกล้ๆแต่ความรักที่ข้างในที่ไม่กล้าจะพูดไปเก็บเอาไว้ภายในใจเพียงเท่านั้นใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไปใกล้เธอเก็บไปพบฝันละเมอมีแต่เธอในหัวใจอยากจะพบอยากจะเจอเพราะรักเธอเกินกว่าใครมีแต่เธออยู่ข้างใน Cause you know you are like my sunshine ทุกคนวันนี้สนุกไหม สนุกมากเลยค่ะ ที่เด็ดค่ะ อาริกาโตวันนี้มาเจอกันได้ที่บูธ HAPPYTAIL ตอนสี่โมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะคะ ไปใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไปหาเธอฉันนั้นมาทุกทีเมื่อเธอนั้นใกล้ๆแต่ความลับที่ข้างในที่ไม่กล้าจะพูดไปเก็บเอาไว้ภายในใจเพียงเท่านั้นใจมันลอยลอยลอยใจมันลอยไปไกลเธอเก็บไปพบฝันละเมอมีแต่เธอในหัวใจอยากจะพบอยากจะเจอเพราะรักเธอเกินกว่าใครมีแต่เธออยู่ข้างใน Cause you know you are like my sunshine อยากจะพบอยากจะเจอเพราะรักเธอยิ่งกว่าใคร จะมีเธอตลอดไป Cause you know you are like my sunshine กันนะ รักแล้ว Cause you know you are like my sunshine เย้ ทุกคนเก่งมากๆ วันนี้ต้องขอขอบคุณงาน Anime Event Thailand ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามพวกเรา HAPPYTAIL กันด้วยนะ เจอกันได้ที่บูธสี่โมงครึ่งนะคะ
ใครเป็นผู้โชคดีอย่าลืมมาใช้สิทธิ์นะ
ใครที่มี challenge มาหากันด้วยนะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ กับน้อง ๆ วง